สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้เนี่ยมาพบกับผมครับเสือป่า Channel ครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะขึ้นมาหาน้องคนป่านะ และผมเนี่ยก็จะมาทำกระต๊อบให้น้องแล้วนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมา2 วันแล้วนะ เนื่องจากผมเนี่ย ไปทำธุระที่อำเภอมานะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่รอชมน้องนะ โอเค ถ้าก่อนจะไปรับชมนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้พวกผมเนี่ยก็กำลังเดินทางไปนะ ผมเนี่ยได้มากับคุณพ่อผมนะครับ ให้พ่อผมเนี่ยมาช่วยสร้างนะ เพราะว่าผมสร้างคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้ ผมก็เลยเรียกพ่อมานะเพราะมาซาเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ข้างล่างนี่ ต้องเดินลงมาทางข้างล่างนะ ทางเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะครับ ยังลื่นเหมือนเดิมเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าน้องอยู่ก็ให้น้องช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องไม่อยู่เนี่ย ผมเนี่ยก็ จะสร้างให้น้องอยู่นะ สร้างเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าน้องกลับมาเนี่ย ก็ให้น้องอยู่ได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวลองรับภาษาช่วงไรอยู่ พ่อเนี่ยไม่เคยมานะเขาก็เลยไม่ค่อยรู้ทางสักเท่าไหร่นะ ก็คือ ผมเนี่ยผมขึ้นมากับเพื่อนๆอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยพา พ่อขึ้นมาเลยนะ เห็นเนี่ยค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ส่วนพวกพี่ๆน่ะที่ เอามาช่วยเหลือน้องนะครับ วันนี้ไม่ได้มานะ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยติดธุระกันนะครับ ผมเนี่ยก็เลยอาสามากับคุณพ่อ2 คนนะ เพื่อมาสร้างกระต๊อบให้น้องอยู่นะครับ นอนลูกของเรา ไม่รู้ว่าน้องอยู่หรือเปล่านะ โอ้น้ำนี่เยอะขึ้นเลยนะครับ ฝนตกมานะ เหมือนน้องจะไม่อยู่นะ เหมือนน้องจะไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนกันนะ
อะไรกลัว
หรือทางช่องคู่แล้ว ขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้น้องไม่อยู่นะ วันนี้ผ้าใบก็ไม่มีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องไปไหนนะ แต่น้องยังตากผ้าไว้อยู่นี่เลยนะครับ นี่ของก็ยังอยู่เลยนะ ของใต้หินก็ยังอยู่ ไฟฉายเขาก็ยังอยู่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะสร้างกระต๊อบให้น้องอยู่นะ แล้วก็เซอร์ไพรส์น้องด้วยนะครับ ถ้าน้องกลับมาถ้าเจอเนี่ยไม่รู้ว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยถ้าสร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ผมขึ้นมาใหม่นะ โอเคนี่ก็ได้เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ ให้พ่อผมเนี่ยขึ้นมาช่วยนะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้นะ วันนี้น้องไม่อยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าน้องไปไหน โอเคผมก็จะทำเท่าที่ทำได้กันนะ ก็ทำกับคุณพ่อสองคนนะครับ แต่แบบพระเดชชี้ชนังลองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ค่าอะไรวะ
我看那个是哪个？
ที่นะ
你现在哪个有？那个多，呵呵，那个不是这个，
อย่างนี้เหรอ
嗯，那也不要呀去，
เออ
你不会，那你多呢去，那你多呢？我老要不要要去哪里？那你不多别个月，多你过来后。我不要现在个，
อ๋อ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดองตามไม่ได้
我你我帮，
นะ
我你我帮呢，
เวอร์ที่นะ
买哦哦，
ไม้อ่อนๆเยี่ยวเสีย
嗯，对对对。
ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะพ่อผมเนี่ยเขา ทำแค่นั่งที่บ้านเนี่ยเยอะนะครับก็เลยให้พ่อเนี่ยขึ้นมาช่วยนะ ก็คือทำเท่าที่ทำได้นะครับผมให้น้องเนี่ยอยู่อาศัยสบายกว่าเดิมนะไม่ให้อยู่แบบติดพื้นข้างล่างนะครับเพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็เลยให้น้องเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะพอจะใช้น้ำอะไรเงี้ยก็เดินลงไปตักข้างล่างนะครับผม นี่ก็พ่อผมเนี่ยก็เริ่มทำแล้วนะ
来这，我们这个，还有多少钱？这个呢，俺哪里没能来？
มันก็ไปเยอะแล้ว
我那看好这个给我来。不要我这小个嘛，这边干开那个，
วันนี้เนี่ยน้องเนี่ยไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปไหนนะ ผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาตั้ง2 วันนะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปอยู่กับพ่อหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกหรือไม่นะ เดี๋ยวถ้าผมทำที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยผมจะขึ้นมาดูน้องอีกรอบนะครับ ว่าจะเจอน้องหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะครับผ้าใบอะไรก็ไม่มีนะ ไม่รู้ว่าน้องไปไหนนะครับ
我看你刚会龙呢。那个这样把这个搞呢？
คิดที่เสีย
这个将我们怕了，娘，
แย่เลย
你说的，
น้องไง
嗯
ลูกกระเป๋าเติมมาได้เหรอ
嗯，也这么对，เตียนนาก็
ตัวน้ำอะไร
你他那人不要这呢？
โย่ ถามว่าที่ห้องสนามเนี่ย ที่ห้องสนามเนี่ย
啊，
มาโย่
还有，还有啊，来，
เออพยายามพูด
他们小个呢是，啊，小个呢，这不是拉子掉了。嗯，这不是做的，这我们那个，他们点嘛这样，
นี่
嗯，像中为了这样为，
ทำนี่คืออ่ะ
好吗？你看。
โอเคเมื่อกี้เนี่ยผมเดินลงไปเอามีดข้างล่างนะมีดผมเนี่ยตกอยู่ในน้ำนะผมเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ผมก็เลยตกน้ำตัวเปียกไปครึ่งตัวเลยนะตอนนี้เนี่ยพ่อผมก็กำลัง ตัดไม้ถักเป็นเชือกอยู่นะครับ ก็คือ จะมัดแค่นี้นะครับ ก็ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือ เป็นเชือกนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะช่วยพ่อตัดไม้ก่อนนะ
จากต่อมันก็ต่ออะไรเนี่ยช่วยจากต่อ
อ๋อผมเรียกแล้วเขาเรียกว่า ตอกนะครับตอกมัดแค่นะครับผม พอดองมันคืออะไร
我当你那一个
ไม่ใช่หรอ
没那看看呢，
ไม่ใช่
你当你你
นี่
啊呀呀呢，
ใหญ่
那น้องต่างฟ้าละ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นโครงกันแล้วนะครับ
ใช่ฮะ มันของตัวมันของตัวน้องเฟิร์นนะ ถ้าตัวลูกของเฟิร์นนะ
เออ ขนาดจะไอ้ นี่ ตั้งมา เลิก เลิกแล้ว เลย
นี่นายนายสิ
มาแล้วอยู่เลย ที่ว่าเรื่องของเรา
กล่าวถึงมันบ่ได้เลย
โอเคครับนี่ก็ได้แค่เป็นที่นั่งไปแล้วครับหนึ่งอัน เดี๋ยวที่เหลือนะก็คือตอกไม้ข้างบนนี้ สี่มุมนะครับ แล้วก็กางผ้าใบแล้วก็ ตอกข้างๆนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ยน้องคนป่าเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปไหนนะครับผม อ๋อนี่เหรอ เดี๋ยวเนี่ย
เออ ถ้าหลังนี่ลุง
หืม
ถ้ายังขานี่ไป
อืม
เออ
แล้วเพชรลองอยู่ลูกกันด้วย ไม่ใช่ใครละ อันนี้เพยตรงไหนจะเพยในบางที
เพิ่นจะถึง
เอาละ
ขา นี่โชว์ขาแล้ว
เนี่ยอยู่ภายนี้เลยนี่นานแล้วก็
แค่มาดูโอเค ลองบุนะ
อืม นี่น่าลอง
นี่ทำงานแบบ
มันลองดูกัน
ดู นี่ถ้าเยอะไปเลย
เนวเนวหัวนั่นเนี่ยนะ
นี่เปียงนี่ก็ เอา
ลงเลย เนี่ย แล้วก็แล้ว
เนี่ย นี่มันบงกายเพื่อน
ไม่ชอบ
นะ
ไม่ได้จุดเลยนะ
นี่
เดี๋ยวนั่นจะเลย
นี่บงกายเพื่อน อืม ช่วยนะ
ระหว่างที่กำลังทำนะเพื่อนเล็กเนี่ยก็ได้เดินขึ้นมานะครับคือเพื่อนเล็กเนี่ยก็จะขึ้นมาหาน้องเหมือนกันนะ ก็เขาเนี่ยก็ขึ้นมาแบบไม่ได้บอกผมนะก็เดินขึ้นมาก็คือพอดีเลยครับเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยช่วยงานผมนะ เขากำลังเดินมานะครับเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยเขาเดิน ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับกำลังเดินขึ้นมาอยู่นะ ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจะปูแบบหลังคานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องต่อข้างๆนะครับเพราะว่า กันฝนนะเวลาฝนตกหนักๆอย่างเงี้ย <coughs> แต่พ่อผมเนี่ยคงไม่ได้อยู่ช่วยแล้วนะครับเพราะว่าพ่อผมเนี่ยก็มีงานที่ต้องทำเหมือนกันนะก็คือต้อง หางานแบบ เขามีงานของเขาที่ต้องทำนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดการตรงนี้เองนะ เพราะทั้งนี้รถแต่ไทยเนี่ย ไม่เยอะอะไรมันก็อะไร
เฮ้ย
เยอะไปเยอะ
เนี่ยหรือว่าเขาเนื้อนี่กันอยู่เฮ้ย ว่าเขาเนื้อก็จ้องมา
มันต้องเหมือนเลย
มันก็ทำอย่าง
มันต้อง เอาเพื่อนเล็ก ขึ้นมาช่วยเหรอ นี่เข้ามานี่มาช่วยทำหน่อยเร็ว เออเข้ามา พอดีเลยนะครับเพื่อนเล็กเนี่ยขึ้นมาช่วยพอดีเลยนะ
น้องเขาไปไหนอ่ะ
น้องเขาไม่อยู่นะไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
ใช่ขึ้นมาเนี่ยไม่เจอเลยนะ ถ้าอย่างเนี่ยก็ต้องพับครึ่งนะ
ใหญ่เกินเหรอ
ใหญ่เกิน ลองดูว่า นี่จะไม่มีนะ น่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ดีเลยเนี่ย เราต้องตรงนี้อันนึงนะ
มัน มันเสื่อมอยู่แล้ว หาย
<laughs>
มานานยังเชื่อ
มานานแล้ว โอเคนะตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับประมาณ 80% นะเดี๋ยวเหลือ 20% นี่คือตอกข้างนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยก็จะให้พ่อเนี่ยไปพักก่อนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมานานแล้วนะก็คือมาช่วยงานผมเหมือนกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาช่วยน้องสร้างบ้านนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวแบบไปพักก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยน้องเขาเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยไปไหนนะ
น้องเขาไปหาพ่อหรือเปล่าเชื่อ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะไปหาพ่อนะ
ใช่ อาจจะไปหาพ่อเขานะทุกคน
กินเลย น้ำเยอะเมื่อวานเนอะกินเลย พ่อผมเนี่ยมาช่วยงานผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเหนื่อยมากเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมขึ้นมาหาน้องใหม่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมเนี่ยจะขึ้นมาทำเองนะพ่อผมเนี่ยก็คงไม่ได้มาละ จะติดงานนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยผมเนี่ยจะขึ้นมาหาน้องใหม่นะ